มาวันนี้น้องโต้งจะพามาดูคันนี้รถกระบะที่เป็นรุ่นฮิตยอดนิยมในประเทศไทยของเรานะคะ แนะนำตัวนี้เลย Toyota รีโว ตัว Z Edition ตัวนี้สวยงามมากนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลย มาแบบหน้าใหม่เลยอาตาตัวนี้ก็คือหล่อ smart หล่อมากบอกตรงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับอ่าตัวนี้จะเป็นแม็กอลลอยแม็กแท้จากโรงงานนะคะ ยางขอบ สิบหก อันนี้จะเป็นตัวอ่ากระจกนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ติดไฟเลี้ยวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ สวยงามมากมือจับก็เป็นสีดำให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Z ตัวตัว Z Edition นะคะ ก็คือเป็นตัวรุ่นของเขาเลย ไฟท้ายสวยงามนะคะ ส่วนในส่วนของตัวฝาท้ายตัวนี้ก็คือจะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ เป็นมือจับสีดำเหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ตัวข้างในของโตโยต้าคันนี้นะคะ จะเป็นตัวเบาะผ้าดูสะอาดสะอาดนะคะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสมาให้แล้ว พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นตัวแคปเปิดได้ นี่ตัวแคปข้างในสวยงามมากนะคะ เป็นตัวแคปตัวนั่งกันอ่าของคันนี้จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาเบามาก ตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นแบงค์สิบแลกแสนให้อยู่นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด เก้า หรือ add ไลน์ที่ แอท เก้า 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 เอ็น ติดต่อน้องโต้งสามเหลี่ยมออโต้ขอบคุณค่ะ